นี่เปิดแสงช่วยนะครับ นี่นะครับ ก้นบ่อก็ มีตายนะครับ พี่น้องท่านใดที่มีประสบการณ์นะครับ ช่วยแนะนำผ่านทางช่องทีนะครับ ฝากข้อความไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมอยาก รู้วิธีแก้เหมือนกันนะครับ นี่น้ำไม่ใช่น้ำประปาเลยนะครับ น้ำบาดาลที่พักไว้เป็นอาทิตย์นะครับ เติมไล่ไปนิดเดียว ปล่อยให้น้ำเก่าล้นออกนะครับ แต่ดูสิ่งที่เราเจอเราได้รับนะครับ จากความตั้งใจที่เราทำ เราก็รู้ว่ามันขายไม่ได้ แต่เราก็เพาะติดไว้นะครับ จะเลี้ยงมันเป็นกบเนื้อเองนะครับ แต่ดูนะครับพี่น้อง บางตัวก็ยังอาการดีอยู่ ก็ยังสดชื่นนะครับว่ายไปว่ายมา ปัญหามี ให้แก้ไขมีให้เรียนรู้ตลอดนะครับ ก็เป็นอะไรที่ท้าทาย สำหรับเราดีนะครับ ว่าจะต้องแก้ไขยังไงแต่ละบ่อไอ้เรื่องการเพาะ แก้ได้แล้วเพาะติดแล้ว แต่การดูแลรักษานะครับ10 กว่าวันรอดมาแล้วมาจบวันที่13นี่นะครับ ก็แปลกดี <laughs> ก็สนุกดีครับท้าทายดี มีอะไรใหม่ๆมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ บางตัวมันก็ยังไม่ตายแต่มันลอยท้องอืดมานะครับลอย อาหารเมื่อวานเย็นไม่ให้เลยนะครับผมไม่เคยให้เลย เพราะดูอาการมันแหม่งๆอยู่ครับ เช้ามาได้เรื่องเลย นี่นะออกซิเจนช่วยนะครับ แต่บางทีถ้าเราซ้อนไม่หมดนะครับเดี๋ยว 2-3 วันนะครับถ้าเราไม่ให้อาหาร เดี๋ยวมันก็กินกันเองนะครับกินจนหมดเกลี้ยงเลย เคยลองบ่อข้างๆมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ มาแบ่งปันอีกนะครับเจอตลอดช่วงอาทิตย์นี้เจอเพราะว่า สภาพอากาศมันก็แปรปรวนนะครับอากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็เมื่อวานฝนก็ลงมานิดหน่อย ไม่ได้ตกอะไรเยอะนะครับตามจริงมันก็ไม่น่าเกี่ยวนะครับ ดูนะครับพี่น้องดูอาการ เราก็ยังไม่รู้ไอ้ที่เล่นน้ำนี่จะทยอยเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อยากให้ชมกันสดๆร้อนๆกับปัญหาที่เรากำลังเจอเลยนะครับ ก็ขอ แง่คิดนะครับข้อคิดดีๆนะครับ วิธีนะครับที่ผู้ใดประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็ให้คำแนะนำได้นะครับ น้ำก็เป็นน้ำที่พักไว้นะครับ น้ำบาดาลพักไว้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ แต่ก็ยังไม่วายเจอปัญหานะครับ อย่างกบขาแดงก็รักษาได้นะไม่ตายนะครับ เอามาเจออันใหม่นี่อีกแล้วนะครับ ก็มีอะไรให้เราเรียนรู้ตลอดนะครับ การเลี้ยงกบ ไม่มีอะไรตายตัวแน่นอนนะครับ การเลี้ยงลูกอ๊อดบ่อนี้กินอาหารอะไรดีมากนะครับ แต่กลับมาเจอปัญหานี้อีกก็มันดีครับ สนุกดี ผมก็ว่าจะยังไม่ให้อาหารเลยนะครับ ช่วง2 วันนี้นะ ต้องปล่อยก่อนนะครับ ตอนต้นคลิปไม่ได้เปิดแสงไฟนะครับ ไม่ได้เปิดแฟลชนะ อาจจะมืดหน่อยนะครับ พี่บ่าวปักใต้เป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้ก็เงียบหายไปนะครับ ก็คิดถึงพี่น้องทุกคนนะครับ ในกลุ่มที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้พูดคุยกันนะครับ อย่างน้องลูกออสก็ ไม่ค่อยสบายครับ แต่ส่วนพี่สมภารนะครับ เพาะได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เอามาลงเพาะนะครับ แม่พันธุ์สมบูรณ์มากไข่ ท้องนี่สากเลยครับ ออกสีแดงๆเลยนะครับ ก็ ยังไม่ได้เอามาเพาะ แต่ดูแล้วน่าจะต้องเอามาเพาะติดไว้มั่งนะครับ เพราะว่าบ่อนี้เกิด อุบัติเหตุอีกแล้วนะครับ ก็เลยว่า เอามาเพาะติดกันไว้เผื่อมีกบมาให้ลูกค้าเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ต้องมีติดไว้เขาสักหน่อยนะครับ ก็เป็นความรู้ใหม่ๆมาให้แบ่งปันตลอดนะครับ สิ่งที่ผมเจอก็ จะเก็บประสบการณ์ อันนี้ก็ ตอนนี้เวลาตี 5นะครับ อันนี้ก็เป็น ปัญหาใหม่ๆนะครับ ถ่ายรีวิวให้ ทีไรนะครับ จะเจอปัญหานี้ทุกที อันนี้ลูกออสจากที่ว่าในคลิปเมื่อวานวันก่อนนะครับ วันนั้น10 วันนะครับ วันนี้วันที่13นะครับ เจอปัญหาใหม่ตลอดอีกแล้วนะครับ เจอเรื่อยๆ อันนี้ลูกออสน็อกนะครับ ก็ตอนแรกก็เกิดจากเห็นลูกออสลอยหัวนะครับ เราก็ คิดว่าน้ำมัน เก่าเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราก็แค่เอาน้ำที่พักไว้นะครับ ในบ่อน้ำบาดาลที่พักไว้เป็นอาทิตย์นะครับ ใช้สายยางดูดเติมไปนะครับ หน่อยเดียวไล่น้ำมาหน่อยเดียวนะครับ ตอนเย็นตอน6 โมงเย็นนะครับ ปรากฏว่าเช้ามานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในบ่อนะครับ อันนี้ช้อนแยกมานะครับ ปัญหามีให้เรียนรู้แก้ไขตลอดนะครับ ลูกอ๊อด 13 วัน คราวก่อนก็แบบนี้นะครับ แรกฟันธงว่ารอด 100% นะครับ ขออนุญาตนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าตี 5 นะครับ พี่น้องสังเกตนะครับเนี่ย บางตัวก็ยังว่ายเป็นปกตินะครับ นี่ครับ น้ำก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะครับ เพราะว่าถ่ายน้ำไปใหม่นะครับ แต่ดูอาการลูกอ๊อดนะครับ หงายท้องนะครับ แล้วก็ค่อยๆลอยตายนะครับ นั่นน่ะเป็นปึกเลยครับเนี่ย หลายพันตัวครับ บ่อนี้เป็นหมื่นน่ะ เมื่อเช้ามืดอาจจะไม่ชัดนะครับพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าความวัวไม่ทันหายนะครับ <laughs> ความควายเข้ามาแทรกนะครับ ขอย้ำ พ่อพันธุ์เป็นกบขาแดงได้ 2 วันนะครับ รักษาได้นะครับ ลูกอ๊อดอาการปกติดีนะครับ ที่ดูในคลิปก่อนนะครับ พี่น้อง เมื่อวานก็เติมน้ำไปนิดเดียว พี่น้องดูนะครับ เยอะหลายพันครับ เป็นพัน เพราะว่าบ่อนี้ติดเยอะมาก ติดดีมากนะครับ อย่างที่เห็น ดูร่าเริงกินอาหารดีนะครับ น้ำที่ใช้เติมนะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับ พักเป็นอาทิตย์นะครับ ดูนะครับ ดูอาการลูกอ๊อดนะครับ น็อกแล้วก็ลอยแล้วก็น็อกลงไปนะครับ นี่นะครับ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ยุคนี้นะครับ อากาศแปรปรวน คนเองอย่างวันนี้มึนหัวเลยนะครับ อยู่ๆก็เป็นกันนะครับ มึนหัวมึนงงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ร้อนก็ร้อนซะจัดนะครับ บางทีก็ฝนตกเฉยๆดื้อๆนะครับนี่ อันนี้เอาให้เห็นภาพแล้วเมื่อเช้าอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้เขาเรียกความวัวไม่ทันหาย ความควายเข้ามาแทรกของแท้นะครับ เนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยพักไว้เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ เติมไปนิดเดียวครับ ได้เรื่องครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับ กบที่เป็นขาแดงนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีนะครับ สนุกดีเหมือนกัน ได้เรียนรู้ปัญหานะครับ เพราะว่าอันนี้เข้าปีที่2เราต้องเจอนะครับ อันนี้ผมแก้ปัญหาด้วยการใส่เกลือเม็ดนะครับ แล้วก็ยาฆ่าเชื้อนะครับ ก็จากวันนั้นนะครับ2 วันไม่มีตายแล้วนะครับ แต่สังเกตจากขานะครับ ขาหลังเลยเปื่อยไปเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นกบ ทางแปดริ้วนะครับ กับสายของเชียงใหม่นะที่อายุยังไม่ได้เราก็เลยคัดแยกมาต่างหาก ก็แก้ปัญหาเบื้องต้นได้นะครับโรคขาแดงนะครับ ใช้เกลือหวานนะครับ เกลือเม็ดนะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อมั่งแล้วก็ด่างทับทิมนะครับ ตามที่น้องแบงค์แนะนำนะครับ แล้วก็จะมีบางตัวก็เป็น ตาขาวขุ่นนะครับ เราแก้ปัญหาด้วยการเปิดให้อากาศถ่ายเทโล่งเลยนะครับ แล้วก็ ใช้เกลือเม็ดกับน้ำยาฆ่าเชื้อแช่2 วันนะครับ อาการดีขึ้นครับ อย่างตัวนี้ก็เห็นก็ยังมีอาการขาแดงหน่อยครับเนี่ย ก็ยังมีนิดๆนะครับ อย่างตัวนี้ก็ ดูเปื่อยๆยุ่ยๆอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ มีของเล่นใหม่มาอีกนะครับ อยู่บ้านมันเซ็งครับ อันนี้ก็ จะลองเลี้ยงนะครับ อย่างที่ ช่องวิถีคนบ้านเคยลงนะครับ ผมก็ไปซื้อ พันธุ์ลูกปลาหมอชุมพรมานะครับ พี่น้อง แช่น้ำไว้15 นาทีครับ นี่ครับ ตัวละบาท50นะครับ นี่ บาท50เราแช่น้ำให้มันคุ้นก่อนนะครับ ก็ว่าจะใส่ไป ในบ่อหอยเชอรี่พันธุ์สีทองก่อนครับ เพื่อที่ ให้มันปรับสภาพก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำการย้ายไว้บ่อข้างๆนี้ครับ ย้ายหอยมาไว้ ก็ตอนนี้นะครับ ก็คิดว่าอะไรที่พอประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ก็เลยคิดว่า ซื้อมาเลี้ยงเล่นๆอยู่กับบ้านครับปลาดุกมั่ง หอยมั่ง ปลาหมอมั่งนะครับ 3-4 เดือนก็จับมากินทำอาหารนะครับ เป็นการประหยัดไปในตัวนะครับ ยุคโควิดนะครับ อยู่บ้านว่างๆทำอะไรเล่นกันครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับ ให้กับพี่น้องแล้วก็ สู้ไปด้วยกันครับ เราหวังว่าเราจะผ่านพ้นมันไปได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ หน่วยงานแล้วก็เจ้าของช่องนะครับ ที่สละเวลานะครับ ที่ ลงทุนลงพื้นที่ทุกอย่างนะครับ เพื่อ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวบ้านหมี่ลพบุรีนะครับ